ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผม Lumiair เนาะวันนี้อยู่กับเกม Toilet Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะครับ ห่างหายกับเกมนี้ไปค่อนข้างนานเนาะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่นะคนดู แต่ในวันนี้เนี่ยเกมนี้จะอัปเดตแล้วนั่นเองนะคนดู กว่าจะอัปเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานมากนะคนดูนะ ก็ในวันนี้นะครับผมจะมาทำ tier list ละกันเนาะก็เป็น tier list ตัวละครในอัปเดตล่าสุดนะตอนนี้นะครับก็คืออัปเดตที่ เจ็ดสิบห้า นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวมาจัด tier list กันเลยดีกว่านะครับก่อนที่เกมนั้นจะอัปเดตนั่นเองนะคนดูนะ ก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ในอัปเดตที่ เจ็ดสิบห้า นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวไปดู tier list กันดีกว่านะว่า tier list เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคนดูนะ โอเคไปดูกันเลยดีกว่าเนาะก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน Toilet Tower Defense นะครับผม พี่ขอแนะนำเว็บนี้เลยนะ bew pakorn นั่นเองนะครับผมนะมีตัวละครใน Toilet Tower Defense ให้เราเลือกซื้อมากมายนั่นเองนะครับคนดูนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครจาก Skibidi Tower Defense นะครับให้เราเลือกซื้อมากมายเลยนะ โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้นะครับตัวแว่นตึงๆ แล้วก็ยังมีตัวละครใน Toilet Tower Defense ให้เลือกซื้ออีกมากมายเหมือนกันนะครับผมนะ สามารถกดคลิกแล้วสั่งซื้อได้เลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีmap Blox Fruits นะครับ เป็นบริการขายไก่ตัน Blox Fruits นะครับ สามารถสั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับผมนะ บริการดีปลอดภัยไว้ใจได้แล้วก็ส่งไวทันทีนะครับผมนะ ต้องร้านนี้เลยนะครับ bew pakorn เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สามารถมาสั่งซื้อกันได้นะคนดูนะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็มาในหน้า tier list กันแล้วนะคนดูนะ ผมก็จะตั้ง tier list ไว้ทั้งหมดในห้า tier ด้วยกันนะคนดู ก็จะมีโหดนะครับ เก่งนะคนดูแล้วก็กลางๆเนาะแล้วก็กากนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าหาทำนะครับ ก็คืออย่าหาทำก็คือแบบว่าอย่าหาเล่นน่ะนะครับผมนะ แล้วก็แบบไม่ค่อยเก่งแล้วนะ แล้วก็กลางๆนะครับ สามารถเล่นได้บางด่านนั่นเองเนาะ แล้วก็เก่งนะครับ เก่งนี่ก็คือเล่นได้นะครับ แล้วก็โหดเนี่ยโหดนี่คือแบบว่าคือไปได้ทุกที่บนโลกนั่นเองนั่นเองนะครับ ต่อไปโอเคเรามาจัด tier list กันเลยดีกว่าเนาะ ก็อ่าไอ้พวกกล่องเนี่ยผมจะให้อยู่ที่อย่าหาทำแล้วกันเนาะ เพราะพวกกล่องเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ถ้าจัดระดับความ rare เนี่ยก็เอาไปโหดมากเลยนะครับเนาะ ก็คือพวกนี้เนี่ยมันน่าจะหาไม่ได้แล้วนะคนดู แต่ผมก็จะเอาไว้อยู่ที่อย่าหาทำแล้วกันเนาะง่ายๆ โอเค โอเคครับสำหรับตัวที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นตัวลด cooldown นั่นเองเนาะ ก็สำหรับตัวลด cooldown เนี่ยผมจะให้ไว้อยู่ที่กลางๆนะครับนะ ก็คือแบบไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะ บางคนก็แทบจะไม่เคยหยิบเลยนะครับเนาะ แล้วก็มาด้วยตัว damage ก็อยู่กลางๆเหมือนกันนะครับ ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะ ต่อไปเนี่ยเป็นในส่วนของเจ้าตัวคาตานะนะครับ อยู่กลางๆเหมือนกันเนาะ ก็คือแทบจะไม่หยิบเลยอะถ้าเป็นผมนี่ก็คือไม่เคยหยิบอีกเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่กลางๆนะครับ โอ้เปลี่ยนใหม่อยู่กากเลยละกันเนาะ <laughs> ก็คือมันแบบว่า มันเป็นตัวระดับ mythic นั่นเองนะคนดูแต่มันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะเออถ้าเป็นไปได้นี่ก็เออไปหาตัว mythic ดีๆดีกว่านะต่อไปเนี่ยเป็นในส่วนของเจ้าตัวอ่าสว่านนะคนดูนะครับเจ้าตัวสว่านเนี่ยผมให้อยู่กลางๆนะก็คือแบบไม่ค่อยเก่งอ่ะเออถ้าใช้เจ้าตัวนี้ใช้ตัวอื่นดีกว่านะแต่ถ้าเป็นร่างอัปเกรดของมันเนี่ยน่าใช้มากกว่าก็คือเจ้าดิวแมนตัวนี้เอ้ยเจ้าตัวสว่านตัวนี้นั่นเองนะคือร่างอัปเกรดเนาะแต่ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ไว้กลางๆก่อนละกันนะครับก็ไม่ค่อยแบบมีคนเล่นเท่าไหร่นะต่อไปเนี่ยเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมจะให้ไว้กลางๆเนาะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่โหดมากนะครับเป็นตัว buff damage buff ระยะนั่นเองนะแล้วก็ buff cooldown ด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องสุดๆหยุดไม่อยู่เลยนะครับอยู่ที่โหดมากๆเลยนะครับเนาะซึ่งผมก็ยังไม่มีเลยนะเจ้าตัวนี้นั่นเองไอเขาเรียก ดี เจ ที วี Man นั่นเองนะคนดูต่อไปเนี่ยเป็นตัวละครที่กากๆละกันนะครับเพราะว่ากูก็ไม่เคยเจอมันเหมือนกันนะคนดูนะ ต่อไปใน Hyper X นะครับ Hyper X เนี่ยผมจะให้ไว้เอ่อ เอาเอาโหดละกันเนาะเพราะว่าผมยังชอบมันอยู่นะครับแต่มันจะอยู่ประมาณเนี้ยโหดกับเก่งนะคนดูมันก็จะสลับสลับกันไปนะนะครับแต่ผมจะให้ไว้โหดละกันเนาะประมาณนี้เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นตัวละครที่อยากได้มากนะครับสลับเจ้าอ่า Hyper X นะคนดูนะครับต่อไปเป็นตัวละครอ่าไอ้นี่นะครับผมจะให้ไว้กลางๆเนาะเป็นตัวละครนาฬิกาตัวแรกในเกมที่หยุดเวลาได้นั่นเองนะเป็นตัวแรกในเกมที่มันสามารถหยุดเวลาได้นั่นเองนะคนดู ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ระดับโหดนะครับแต่ตอนนี้นี่อยู่แค่กลางไปก่อนละกันนะครับเพราะว่ามันมีตัวหยุดเวลาเพิ่มมาเยอะพอสมควรนะคนดูนะสำหรับเจ้าตัวที่มันหยุดเวลาเนี่ยเพิ่มมาเยอะมากนะคนดูเนาะก็อยู่กลางๆไปก่อนละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวหยุดเวลาตัวแรกนะโอเคต่อไปกล่องนะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะสำหรับในส่วนของกล่องนั่นเอง ต่อไปเนี่ยเป็นในส่วนของอ่าอีเวนต์หัวใจนะคนดูอยู่ที่เก่งนะคนดูแต่คนเนี่ยมองข้ามมันนะคือแบบว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเออแต่ผมก็ให้ไว้ระดับเก่งละกันนะครับสามารถเอาเล่นได้นะมันก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่คนไม่ค่อยเล่นนะคนดู คนไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่เนาะ ต่อไปเนี่ยเป็นในส่วนของอัปเกรดยูแมนนั่นเองนะครับหรือเจ้าอัปเกรดสว่านนั่นเองเนาะผมจะให้ไว้ในส่วนของโหดละกันนะครับเนาะก็ให้เกียรติมันหน่อยอ่ะเออมันหายากก็เออเอาไปโหดละกันนะแต่ผมก็ไม่เคยเล่นมันหรอกนะคนดูไม่รู้ว่ามันจะโหดแบบโหดขนาดไหนนะคนดูเพราะว่าคนไม่ค่อยได้เล่นหรอกครับส่วนมากมันก็เป็นตัว rare ที่แบบว่าเอาไว้ขายไว้อะไรอย่างนี้นะครับเนาะต่อไปเป็นในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับผมให้กลางๆนะผู้เล่นใหม่เล่นเล่นได้นะครับตัวนี้มันหาง่ายด้วยนะคนดูนะครับอาจจะดูแบบเอาเปรียบนิดนึงแต่วง circle มันกว้างมากแล้วก็มันก็หาง่ายมากนะครับผู้เล่นใหม่นะหาได้ด้วยนะตัวนี้ผมให้ไว้กลางๆเนาะก็พอเล่นได้นะครับเนาะแต่ก็อยู่กับอยู่แบบล่างๆเลยนะ ต่อไปในส่วนคิวปิดนะครับคิวปิดเดี๋ยวผมให้ไว้ระดับเก่งนะคนดูให้ไว้ประมาณนี้นะครับเก่งนะคนดูคิวปิดเนาะแต่ก็ไม่เก่งมากนะครับแต่ก็ยังเก่งอยู่นะต่อไปเป็นในส่วนของเจ้าตัว อ่า N ยู ที ซี พิษนั่นเอง ยู ที ซี พิษเนี่ยผมให้ไว้ระดับเก่งนะคนดูก็ยังเก่งอยู่นะ แต่ก็ยังเก่งไม่โหดเท่าโหดมากนะครับ แล้วก็ไปต่อไปเป็นในส่วนของเจ้าตัวเคียวนั่นเองนะครับ เจ้าตัว ยู ที ซี ที่เป็นเคียวนะ ก็อยู่ในระดับเอากากละกันเนาะ คือถ้าเล่นตัวนี้เล่นตัวอื่นดีกว่านั่นเองนะครับ ต่อไปเป็น ยู ที ซี ร่างธรรมดาก็อยู่ระดับกากนะครับ ตัวนี้ ก็กากนะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นตัวโดนนะครับ ตัวโดนเนี่ยผมให้ไว้ระดับที่เก่งแล้วกันนะครับ คือมันเป็นตัวที่แบบจำเป็นอะเออ มันเป็นตัว support เอาง่ายๆนั่นเองนะครับเนาะก็คือเออควรมีอะเออ ก็คือมันเป็นตัว support ที่แบบว่าควรมีนะครับ ติด ไอ ดี ไว้นะ ต่อไปเป็นตัว slow นะครับ ตัว slow ที่ไม่เคยมีใครเล่นเลย ผมให้ไว้ระดับกลางแล้วกันเนาะ คือมันสามารถ slow มอนได้นะครับ แต่ไม่มีใครเคยเล่นเลยนะ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเนาะ เล่นได้สองตานะครับ เอากากเลยแล้วกันนะ ผมไม่แทบจะไม่จับเลยนะ ต่อไปเป็นตัวเลเซอร์นะครับ ผมให้ไว้กลางๆแล้วกันนะครับเนาะ นะครับ ต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ ผมให้กลางเหมือนกันนะครับ ก็เก่งพอสมควรนะ ต่อไปเป็นตัวนี้ให้ไว้ไอ้ตัวกล่องเนาะ ต่อไปเป็นในส่วนของเจ้าตัวเอ่อ cover นะครับ cover เนี่ยผมให้ไว้กลางๆนะครับ สามารถเล่นได้เนาะ แล้วมันก็สามารถ support ได้ด้วยนะ ก็ไม่ค่อยเก่งหรอกนะครับ แต่ก็อยู่กลางๆได้อยู่นะ ต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ ผมให้ไว้ระดับเก่งนะ คนดูเป็นในส่วนของพ่อมดนะ คือเก่งพอสมควรเลยนะครับ ก็อยู่ระดับหน้าๆเลยนะ ผมก็จะเรียงตามระดับความเก่งที่ผมรู้สึกว่ามันดีเนาะ ไอตัวนี้เนี่ยเราจะไว้ข้างหลังนะครับ เพราะว่ามันเป็น support นะ โอเคประมาณนี้นะครับ โอเค ตัวต่อไปเนี่ยเป็นตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องเนี่ยผมให้ไว้ใน tier เก่งนะครับ แต่ก็ยังไม่เก่งที่สุดนะครับ ระดับโหด ยังไม่ถึงระดับโหดนะคนดู ต่อไปเป็นอันนี้นะครับ ให้ไว้อันล่างสุดเนาะ ต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ อยู่ระดับกากเลยนะครับ ผมให้กากเลย เพราะว่าผมไม่ไม่ชอบมันอย่างยิ่งเลยนะครับ คือกากมากนะสำหรับตัวนี้ เป็นตัวระดับ mythic นั่นเองเนาะ ไม่รู้ว่ะแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันกากมากนะครับ ต่อไปเป็นตัวบัคบันนี่กาก อันนี้ก็กากนะครับ คือสามกระต่ายนี่กากหมดเลยนะครับ <laughs> คืออย่าหาเล่นเลยดีกว่านะคนดูนี่พวกนี้นะครับผมอยู่ที่ระดับกากหมดเลย ต่อไปเป็นตัวกระต่ายนะ กระต่ายเนี่ยผมให้อยู่ระดับกลางนะครับ มันเป็นตัวระดับ godly ที่ อืมเอาไปอยู่กลางก่อนแล้วกันนะครับเนาะ คืออยู่กลางแต่อยู่กลางระดับเอ่อหน้าสุดนะครับ เพราะว่ามันเป็น godly นั่นเองเนาะ ต่อไปเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ ผมให้ระดับเก่งนะ คือตัวนี้เนี่ยใช้ลง Nightmare ดีมากนะครับ มัน Full แอล อี แล้วมันก็เป็นทางตรงด้วยนะครับ คือแม่งเก่งจัด ตัวนี้ผมให้นี่เลยอยู่แบบต้นๆเลยนะครับ คือผมชอบเล่นมากนะ มันเป็นตัวระดับเอ่อเอ้ยระดับอะไรวะ mythic ป่าวะ อันนี้ไม่แน่ใจแต่เก่งมากนะตัวนี้นะครับเนาะ ต่อไปเป็นตัวอ่าโฟอาร์มโฟอาร์มร่างสองนะครับโฟอาร์มร่างสองเนี่ยผมให้ไว้อยู่ระดับกากนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะเออนะครับ ต่อไปเป็นตัว spider ที่เดินนะครับ ก็เอาไปอยู่ระดับกลางๆแล้วกันเนาะอยู่หลังอ่าหลังๆหน่อยนะครับ ประมาณอ่าประมาณนี้ นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่นะ แต่ก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะคนดู ต่อไปเป็นกล่องนะครับ ต่อไปเป็นหน้าทรูนะ หน้าทรูเนี่ยอยู่เก่งนะครับ แต่ก็เก่งรองจากประมาณนี้นะครับ โทนะ อยู่ระดับเก่งนะครับ อยู่อันดับประมาณที่สี่นั่นเอง ต่อไปเป็นตัวไมโครเวฟ ไมโครเวฟเนี่ยอยู่กลางๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือเล่นได้นะ มันเป็นระดับที่เขาเรียกอะไรวะ ระดับสีทองนั่นเองนะคนดู แต่ก็เล่นได้ เล่นได้ เล่นได้อยู่ ต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว support ที่ดีนะครับ ผมจะให้ไว้อยู่ประมาณอันนี้ละกันเนาะ อยู่ข้างหน้าของ ยู ดี ซี พิทนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นสู้ของตัวนี้อะครับ ตัวนี้นี่ก็ลอกกูนะครับ เอาไปอยู่ล่างสุดเลยอย่าหาทำไปมึงอะนะครับ คือเจ้าตัวนี้เนี่ย เมื่อก่อนมันมีมีมีมหนึ่งนะครับ คือมันสามารถล้างมอนได้คนดู ล้างมอนก็คือเอามอนฝั่งศัตรูมาอยู่ฝั่งเรา แต่แม่งทำไม่ได้มันหลอกเรานะครับ ก็เอาไปอยู่ห้าทำเลยละกัน มันไซส์ส่วนตัวนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นตัวสีเหลืองนะ ผมให้อยู่ระดับเก่งนะครับ แต่เก่งประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปเนี่ยก็เป็นในส่วนของเจ้าตัวฮาโลวีนสมัยก่อนนะครับ ก็ผมก็จะให้ไป tier ที่กากเลยละกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวเก่าแล้วแหละ ตัวเก่ามันก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้ว โฟ อาร์ มันก็เก่าแล้ว ตัวนี้เก่าแล้วนะคนดู แล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าสมัยก่อนอะคือตัวแรกๆสมัยก่อนนี่แบบว่าเขาไม่ค่อยได้เล่นกันแล้วนะคนดู นะครับ ผมก็จะอยู่ tier ที่ห้าทำนะ คือมันเป็นตัวเก่าแล้วแหละ พวกตัวแบบระดับคอมมง common อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะใส่ไว้ประมาณนี้นะคนดู ก็อาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับ ก็คือมันเป็นตัวตั้งแต่ยุคกูกรุงศรีอะคนดูนะครับ ก็แบบว่าตัวเริ่มต้นนะคนดูนะ เราก็จะใส่ไว้ประมาณข้างหลังนะครับ เพราะว่ามันแบบว่าอย่าหาเล่นนะคนดู มันเป็นตัวเริ่มต้นเนาะ โอเค ผมก็จะรีบใส่เลยละกันนะครับ นี่นะ Engineer ตัวนี้ก็ตัวนี้ตัวเก่านะครับโอ้ตัวนี้พอได้อยู่นะครับ ไปตัวเขาเรียก อ่าตัวขวานนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เก่าแล้ว เก่าแล้ว เก่าแล้ว ตัวนี้เก่าแล้วนะคนดู สมัยแบบว่ายุคแรกนะ เก่าหมด นี่ก็เก่านะคนดู อันนี้ก็เก่านะ อันนี้ก็เก่านะครับ อันนี้เป็นในส่วนของเจ้า ยู ที เอส นะครับ ร่างร่างแรกนะคนดูอยู่ที่อากาศไปก่อนนะครับ ต่อไปเป็นตัวคาร์บอยเอ้าคาร์บอยนี่ดีนะ คาร์บอยนี่ดี คาร์บอยดีนะครับ ต่อไปเป็นตัวพุนะ อย่าหาทำนะครับ ตัวนี้ก็อย่าหาทำนะครับ ตัวนี้ก็พอได้นะครับ อยู่ระดับนี้ ตัวเคียวนะคนดู ตัวเคียวนี่ผมให้กลางๆนะ นี่ตัวเคียวประมาณนี้นะครับ มันก็สามารถเล่นได้ ต่อไปเป็นกล้องนะครับ กล้องเนี่ยไอตัวเงินเนาะ ตัวเงินผมก็จะให้ไว้อยู่ที่โหดนะครับคนดู คือมันคือมันใช้ทุกเกมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเงินเนาะ ก็อยู่ระดับโหดไปนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีตัวเงินที่ดีกว่านี้นะคนดู ยังไม่มีตัวเงินที่ดีกว่าซานต้านะ ก็อยู่ระดับนี้ไปก่อนนะครับสำหรับเจ้าซานต้านั่นเองเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นตัวของขวัญนะครับ อยู่ระดับที่กลางๆนะครับ แต่อย่าหาเล่นนะครับ เพราะว่ามันเก่าพอสมควรนะคนดู อ่า เป็นระดับ godly นะครับ ผมก็ให้เกียรติมันก็อยู่กลางๆไปก่อนละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ ต่อไปเป็นตัวโล่นะครับ อยู่กลาง Green Lantern นี่โอ้โหเก่งละกันนะครับ ผมไม่เคย ตั้งแต่ผมเล่นมาตั้งแต่มี Green Lantern มานะครับ ผมไม่เคยเอามันออกจากทีมเลยนะครับ คือ คือมันไม่ได้เก่งนะครับ แต่มันเป็นตัว support ที่ มันสามารถวางได้เลยอ่ะคุณดู คือเริ่มเกมมาวางได้เลย damage มีช่วงต้นเกม slow อีกต่างหาก คือมันไม่ได้เป็นตัว late game ไว้มันเป็นตัวต้นเกมที่ควรมีติด ไอ ดี คือมึงควรหยิบทุกตา เออสำหรับตัวนี้นะ ผมเป็นคนที่อวยตัวนี้มากนะครับ Green Lantern เนาะ คือมันแบบดีจริงๆนะ คือมันแบบว่า คือมันไม่ได้เป็นตัว damage จ๋าอะไรอะ่ะ มันแค่ตัว support ที่ควรมีช่วงต้นเกม ผมจะให้ไว้เก่ง นะครับ เออกูอวย คืออวยอะครับ คือโหดเลยละกัน <laughs> คือผมหยิบทุกตาเลยอะไม่รู้มีใครเป็นหรือเปล่านะ แต่ผมหยิบตัวนี้ทุกตาเลยนะครับ คือ คืออวยอะคือผมอวยมากนะตัวนี้ ก็อยู่ประมาณนี้ละกัน โหดไปก่อนเลย นะครับ ต่อไปเป็นตัวพี่นะครับ ตัวพี่เนี่ยผมให้กลางนะคนดู ตัวไก่ให้กาก แล้วก็ตัวนี้กากแล้วนะครับสำหรับ เจ้าตัวดีเจเนาะ เมื่อก่อนเป็นตัวที่โหดมากนะครับ ตัวเงินนะครับอยู่ที่กลางเนาะ มันก็สู้ซานต้าไม่ได้ ตัวนี้นะครับ ตัวแลอยู่ที่กากไปก่อน ทีวีอยู่กลาง ไอ้นี่อยู่กลาง แล้วก็ตัวนี้กากนะครับ แล้วก็ God God เนี่ยผมให้กลางนะคนดู มันไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ God เนี่ย ไอตัวนี้อ่า ที วี Woman นะครับ เอาไปกากกากไปก่อน ตัวไก่นี่ก็กากนะครับ แล้วก็ไอ้นี่ก็ไว้ตรงนี้ละกัน ตัวนี้ก็หาทำเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวอ่า อ่าเป็นในส่วนของการ stun นะ ก็ใครที่ไม่มีสามารถเล่นตัวนี้ได้นะครับ เก่งอยู่นะครับสำหรับการ stun เนาะ ตัวเงินนะครับอยู่ที่ระดับกลางๆนะครับ เพราะว่ามันก็มีตัวเงินที่ดีกว่านั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะ Engineer นะครับ ผมให้ไว้กลางนะ ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ตัวการ stun นะครับ ไว้อยู่ที่ระดับเก่งนะครับ เพราะว่ามันสามารถการ stun ได้อยู่นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นตัวนี้อย่าหาทำนะครับ ตัวเซกมอนนั่นเองเนาะ ตัวนี้อย่าหาทำนะครับ แล้วก็ตัวตังก็อย่าหา ตัวกลางเนี่ยผมไว้ที่กากนะครับ เพราะว่ามีตัวตังที่เก่งกว่านี้เยอะนั่นเองนะครับผม ต่อไปเนี่ย Corrupted นะครับ ผมจะให้มันอยู่ใน tier ที่เก่งนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไม เพราะว่า อ่า ประมาณตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัว rare นะครับ ถามว่าเก่งไหมก็เออเออไม่เก่งอะ <laughs> แต่คือมันยังมีราคาอยู่นั่นเองนะครับ มันหาไม่ได้แล้ว เอาง่ายๆนะ โอเค ต่อไปเนี่ยเป็นในส่วนของเจ้าตัวนี้ไว้ตรงนี้นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยผมไว้ตรงกากเนาะ แล้วก็ตัวนี้ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้นี่ก็ไม่ค่อยมีบทบาท เอาไว้กลางๆละกัน ตัวนี้ก็กลางนะ คือตัวนี้ไอพวกตัวพวกนี้เนี่ยมันเป็นตัว gen ใหม่นะคนดูก็คือเป็นตัวใหม่ๆนะ ซึ่งมันก็จะเก่งกว่าตัวเก่าๆแน่นอนนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยเนี่ยเก่งกว่าพวกนี้แน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่เก่งเท่าพวกข้างบนนะคนดูเนาะ ก็คือเป็นตัว gen ใหม่ๆอ่ะนั่นแหละนะครับ ต่อไปเป็นกล่องนะ กล่องก็ไว้ตรงนี้นั่นแหละเนาะ เราก็ไม่ต้องอะไรมาก นะครับ ต่อไปเป็นทีอาร์ Spider Clock นะครับ ผมให้อยู่ระดับเก่งนะประมาณนี้นะครับผม Spider Clock เนาะโดน nerf ขนาดไหนก็ยังเก่งอยู่นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ อยู่ที่ระดับกากนะครับ ผมให้กากหมดเลยนะไอ้พวกนี้เนี่ยไอ้สาบสหายซี่สมรสเนี่ย นี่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 นะครับเนาะเอ้ยให้กลางดีกว่านะ ผมให้กลางน่าจะดีกว่านะครับ ใครไม่มีก็เล่นได้นะครับ ตัวพวกนี้เนาะระดับกลางนะครับ ต่อไปเนี่ยเป็นในโซของเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเก่งนะครับ มัน buff ได้แล้วก็ damage ดีนะครับ ผมให้ไว้ที่เก่งนะอ่าตัวเติมนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นในโซของอ่านี่เลยตัวนี้ผมค่อนข้างชอบตัวนี้นะครับ ผมให้ไว้ระดับเก่งเนาะ แต่เก่งข้างหลังข้างหลังหน่อยนะครับ ตัวระดับ mythic นะนะครับ น่าจะเก่งที่สุดในระดับ mythic ที่สุ่มได้ในเกมนะ ก็คือ mythic เนี่ยเราสามารถสุ่มได้นะคนดู ตัวนี้เก่งสุดเลยนะครับรองมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของเจ้าตัวกล้ามนะครับ เจ้าตัวกล้ามเนี่ยก็จะเก่งรองมา นี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับ นะ คือมันเก่งพอๆกันนะคนดู อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมให้ตัวนี้เก่งกว่านะ เพราะว่าผมชอบ เป็นคนชอบ Hyper X เนาะ คือมันจะหน้าตาคล้ายๆ Hyper อะดูดินะครับเนาะ แต่คือมันทำให้กากลงมานิดหนึ่งอะไม่นิดหนึ่งอะเยอะเลยแหละ น่าจะทำให้เก่งกว่านี้เนาะ ต่อไปเนี่ยเป็นในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับ ตัว rare secret นะ ผมให้ไว้ระดับเก่งทำไม เพราะมัน rare นั่นเองนะ มันก็มี damage ด้วยนะ ต่อไปเนี่ยเป็นในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับ ผมให้ไว้ระดับกลางๆนะคนดูนี่นะ ตรงนี้เลยนะครับ เป็นในส่วนของเจ้าตัวเซงมอนตัวใหม่ เก่งนะครับ แล้วก็ชอบพอสมควร ต่อไปเนี่ยเป็นในส่วนของเจ้า เออเอ้ย อันนี้มันคล้ายกันด้วยเอ้ย อันไหน อันไหนกันแน่วะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมให้ไว้กลางๆนะไม่เก่งมาก ต่อไปเป็นในส่วนของ God นะ อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นมาเลยนะ ผมจะให้ไว้เก่งแล้วกันเนาะ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะคนดูนะ ต่อไปในส่วนของเจ้าตัวนี้ตัวเงินแล้วก็เพิ่ม damage ไว้ในส่วนของเก่งแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็นนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยจับมันเลย ผมจะให้ไว้กลางๆแล้วกันนะ เพราะว่าเรายังก็ยังไม่รู้อ่ะเออว่ามันจะเก่งไหม ตัวนี้กากมากนะครับ ผมจะให้ไว้กากเลยนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ <laughs> แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไว้กลางๆนะครับผม ตรงนี้นะ ต่อไปนะครับกล่องนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของเจ้านาฬิกา God ของเรานั่นเอง อยู่ tier ที่โหดที่สุดในเกมไปเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะคนดูเดี๋ยวผมเรียงก่อน นี่ประมาณนี้ห้าประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคครับ ก็สำหรับ tier list ที่ผมจัดในวันนี้จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยขออภัยด้วยนะครับเนาะก็ tier list ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นว่าเจ้าตัวนี้มันควรอยู่ tier นี้ ตัวนี้ควรอยู่ tier นี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ โอเคครับ ก็ความคิดเห็นเนี่ยก็เป็นความคิดเห็นของผมเองเนาะโอเคยังไงก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบุย